สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าหนองบุญมากแทรคเตอร์ทุกท่านนะครับ คันนี้เป็นรถแทรคเตอร์ฟอร์ดหกพันหกร้อยนะครับ เป็นรถมือสอง เช็คสภาพใหม่ทั้งคันนะครับ เช็คระบบทำสีใหม่ เปลี่ยนยางใหม่ให้หมดเลยนะครับ สภาพสวยๆหล่อๆเลยนะครับ อุปกรณ์ก็มีตามที่ติดรถนะครับ ใบมีดดันดินหน้าและก็ผานหลังนะครับ ส่งฟรีทั่วไทยนะครับ ราคาคันนี้นะครับ อยู่ที่ สี่แสน บาทนะครับ เป็นรถที่ลูกค้าจองไว้นะครับ กำลังจะเตรียมส่งมอบนะครับ ปลายทางอำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมานะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับผม รถแทรคเตอร์ฟอร์ดเพลาเดียวนะครับ เราจะขายเงินสดและก็ผ่านธกสเท่านั้นนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดกันก่อนได้นะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด เก้า ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า สอง นะครับ สภาพสวยๆเหมือนในรูปเลยนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ดูรถคันนี้เป็นรถตัวอย่างได้นะครับ ส่วนคันนี้นะครับ ก็จะเป็นรถ ฟอร์ด หกพันหกร้อยสิบ นะครับ เป็นรถที่ลูกค้าจองไว้เช่นกันนะครับ สภาพสวยๆหล่อดุดันนะครับทางร้านเรามีรถหลายคันนะครับ สามารถเข้ามาดูกันได้นะครับ นิวฮอลแลนด์มือสองก็มีนะครับ ชอบคันไหนสนใจแบบไหนนะครับ สามารถเข้ามาคุยกันที่ร้านได้นะครับ หรือโทรมาสอบถามตามที่เบอร์ไว้ให้เลยนะครับ